นกวนาวงศ์และอมรบรรจง
ช่วงมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพ สนับสนุนโดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
กลับมาสู่ช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพค่ะ ซึ่งดิฉันอมรบรรจงและคุณกนกวรรณกนกวนาวงศ์จะพาคุณผู้ฟังไปพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนที่จังหวัดขอนแก่น คือภาคอีสานเนี่ยจะมีลักษณะรูปแบบเป็นอย่างไร
ค่ะ
ผู้ที่จะเข้าสายสดคุยกับเราในช่วงนี้ก็คือคุณปฎิวัติ เฉลิมชาติ หรือชื่อเล่นที่หลายๆคนคุ้นหูที่ขอนแก่นนะคะ ก็เรียกว่าคุณชาญอยู่ในสายกับเราเรียบร้อยค่ะคุณชาญสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะคุณชาญหรือว่าคุณปฏิวัตินะคะเป็นตัวแทนจากศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดขอนแก่นนะคะ
อ่ะถามกันหน่อยแล้วกันเนาะว่า
ครับ
ค่ะ
ศูนย์ประสานงานจังหวัดขอนแก่นที่คุณชาญดูแลอยู่อะค่ะ มีที่มาที่ไปยังไงสร้างความร่วมมือกันขึ้นได้ยังไงอะคะ
อืมเราก็ เป็นที่มาก็เป็นเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคที่ เป็น คนที่ขยับขับเคลื่อนเรื่องนี้ตั้งแต่ การ การเสนอกฎหมายตั้งแต่นู่นเลยฮะภายใต้โครงการรณรงค์สร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าตั้งแต่ปี สี่สอง
ค่ะ
มาจน จนมีกฎหมายปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ
พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติอ๋อค่ะ ในในช่วงก่อนนู้นก็คือรณรงค์ร่วมกันที่อยากจะให้มีหลักประกันสุขภาพที่คนได้รับบริการเท่าเทียมกันแบบนี้ไหมคะ
อืม ครับ ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็ครับ
ทางภาคประชาชนนะคะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นมีความตื่นตัวและก็มีส่วนร่วมในการที่จะสร้างหลักประกันสุขภาพของตัวเองยังไงบ้างคะ
อืม ก็ เราทำงานกับเครือข่ายเก้าด้านในระบบหลักประกันเครือข่ายผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เครือข่ายผู้สูงอายุคนพิการเด็กเยาวชนพวกนี้นะฮะก็
ค่ะ
พยายามสื่อสารกับ เครือข่ายอื่นๆเช่นสภาองค์กรชุมชน นะครับเครือข่าย สภาเกษตรพวกนี้นี่เพื่อให้เขา
ค่ะ
ได้ ได้เข้าใจ แล้วก็มาเคลื่อนระบบหลักประกันสุขภาพด้วยกัน ครับ
ค่ะ
พอเราให้ข้อมูลกับแกนนำเหล่านี้ก็มี มีกรณีสอบถามปรึกษาหรือว่าร้องเรียนเข้ามานะครับ ว่าเช่นในหมู่บ้านชุมชนมีคนไปใช้บริการไปคลอดลูก แล้วคิดว่าเสียชีวิตจากการให้บริการที่ไม่เป็นไปตามคุณภาพมาตรฐานการให้บริการเขาก็ สอบถามหรือว่าปรึกษาเข้ามาทางศูนย์ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเรามีความสำเร็จมากแค่ไหนคะในการที่ขับเคลื่อนระบบสุขภาพในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ครับ อืม ตอนนี้เราให้ทำงานร่วมกับทางสายสภาองค์กรชุมชนขอนแก่นเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าเขา จะถูกจัดตั้งขึ้นจาก จาก ระดับตำบลนะครับก็คือให้เขาเข้าไปร่วมในกองทุนหลักประกันสุขภาพ
ค่ะ
ท้องถิ่นก็คือเป็นคณะกรรมการ บริหารงานกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นที่จะมีสัดส่วนผู้แทนจาก ตัวศูนย์ประสานงานนะครับเข้าไปเป็นกรรมการซึ่งเราก็มีการอบรมให้ความรู้เรื่องหลักประกันเรื่องของ การมีส่วนร่วมกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นนะครับเราก็เข้าไปร่วมเป็นกรรมการแล้วก็เสนอโครงการที่เกี่ยวกับการส่งเสริมป้องกันฟื้นฟูสุขภาพในในระดับตำบลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สนใจสภาองค์กรชุมชนขอนแก่นที่คุณชาญยกตัวอย่างมาหน่อยนึงค่ะสภานี้ประกอบด้วยใครบ้างนะคะ
ครับ ของ ของเขาก็เป็นกลุ่มเกษตรกรในตำบลนะครับที่
ค่ะ
รวมตัวกันแล้วก็ จัดตั้งเป็นสภา สภาองค์กรชุมชนตำบลขึ้นมานะครับ
มีบทบาทยังไงอะคะถ้ามาร่วมกับทางศูนย์ประสาน
บทบาทของเขาเขา เขาก็ทำงานด้านด้านสิทธิเกษตรกร ด้านเรื่อง เรื่องปัญหาหนี้สินของ เกษตรกรอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ที่เราประสานงานกับ
ค่ะ
กลุ่มนี้ก็คือว่าเขา ก็เป็นกลุ่มคนที่ที่ไปใช้บริการในโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าสิทธิ์การรักษาพยาบาลหรือ เอ่อช่องทางให้ไปใช้บริการแล้วเกิดความเสียหายมันมีช่องทางในการเยียวยาความเสียหายอย่างไร
ค่ะ
ก็เป็นบทบาทของศูนย์เราที่ไปให้ความรู้กับกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะเวลาเราขับเคลื่อนงานด้านหลักประกันสุขภาพนะคะโดยที่เราทำงานร่วมกับเครือข่ายหลายๆเครือข่ายในพื้นที่เนี่ยค่ะคุณชาญซึ่งแต่ละเครือข่ายก็มีเป้าหมายในการทำงานไม่เหมือนกันใช่ไหมคะเอ่อเวลาเราทำ
ครับ ครับ ครับของแต่ละ ครับ
ค่ะเวลาเราทำงานร่วมกันหลายๆเครือข่ายเนี่ยข้อดีของการขับเคลื่อนเรื่องหลักประกันสุขภาพร่วมกันมีอะไรบ้างคะ
ข้อดีก็คือทำให้
ค่ะ
ประเด็น หลักประกันสุขภาพนี่เป็นประเด็นส่วนหนึ่งของ แต่ละเครือข่ายแล้วก็เป็นประเป็นประเด็นร่วมที่ให้
ค่ะ
แต่ละเครือข่ายมาขับเคลื่อนร่วมกัน
ค่ะ เหมือนกับว่าทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน
เช่นปรากฏการณ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ช่วง เดือนช่วงกลางปีที่ผ่านมานะฮะก็จะมีสถานการณ์เรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ภัยคุกคามต่อระบบหลักประกันสุขภาพ เราก็ชวนแกนนำ แต่ละเครือข่ายที่มีในขอนแก่นมาพูดคุยถึงสถานการณ์ภัยคุกคามว่า มันจะมีสถานการณ์อย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ต้อง ให้แต่ละเครือข่ายเนี่ยมาขยับ มามาช่วยกันพูด ต่อ สาธารณะว่า หลังจากที่มีระบบหลักประกันมาสิบสองจะเข้าสิบสามปีนี่ เราได้ประโยชน์อะไรจากระบบหลักประกันนะครับ
อืมนะคะก็อันนี้ก็เป็นเป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าแม้ทุกคนจะมีภารกิจไม่เหมือนกันแต่พอเราเอาประเด็นเรื่องของสุขภาพมาเป็นตัวเชื่อมนะทุกคนก็จะมีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ อือฮึ ครับผม ใช่ครับ
แบบนั้นดิฉันอยากให้ขยายความเพิ่มจังเลยค่ะคุณกนกวรรณคุณชาญภัยคุกคามต่อระบบประกันสุขหลักต่อระบบหลักประกันสุขภาพมันมันเป็นภัยแบบไหนยังไงอะคะอยากให้ขยายความต่อหน่อยนึงอะค่ะ
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม ประเด็นเรื่องของการที่ จะให้คนไทยกลับไป ใช้ การร่วมจ่ายอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
การร่วมจ่ายในระบบหลักประกันสุขภาพนะฮะ
อ๋อค่ะ อาจจะร่วมจ่ายในระบบสามสิบบาทอืม
ว่า สามสิบบาทในพวกนี้แต่ เจตนารมณ์ก็คือว่า เรา เรา มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ คนไทยทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยแล้ว เกิดมาได้รับการรักษาหรือว่าไม่ล้มละลายจากการรักษาพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นค่ะ
เป็น เป็น คล้ายๆกับเป็นเรื่องของการจัดบริการรัฐสวัสดิการที่จัดบริการให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ทีนี้อยากให้คุณชาญอธิบายว่าคือข้อดีในการขับเคลื่อนโดยหลายๆเครือข่ายก็ทำให้เราเรารอบด้านขึ้นแต่มีเป้าหมายเดียวกัน
ครับ ครับ
ในด้านอีกด้านหนึ่งค่ะมีอุปสรรคไหมคะในการขับเคลื่อนประเด็นเรื่องสุขภาพแต่แต่ต้องขับเคลื่อนพร้อมๆกันหลายๆเครือข่าย
อืม ประเด็นใน การทำงานเชื่อมกันกับเครือข่ายภาคประชาชนก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมีปัญหากับ
หน่วยงานภาครัฐ
หน่วยบริการนะครับ
อ๋อค่ะ
หน่วยบริการ
ค่ะ
บางหน่วยบริการที่เขา เอ่อไม่ได้อยู่ภายใต้ ภายใต้การดูแลของอะไรนะ อยู่ภายใต้กระทรวงสาธารณสุขอยู่แต่ แต่ แต่ไปอยู่ภายใต้อีกกรมอีกกรมหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อ๋อต่างกรมใช่ไหมอย่างเช่นสำนักงานปลัดกระทรวงไปอยู่กรมการแพทย์
เช่น ครับ เรา มีตัวอย่างเคสหนึ่งที่เกิดขึ้นในขอนแก่น
อ่าเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่ะเล่าเลยค่ะ
เป็น เป็นโรงพยาบาลของรัฐนะฮะแต่ว่าเป็นสถานบริการที่ให้บริการเรื่องของการบำบัดยาเสพติด
ค่ะ ค่ะ
อ๋อรู้ละ
นะครับ อืม
ที่กรมการแพทย์นะหน่วยงานนี้
แล้วก็มีผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเข้าไปใช้บริการแล้ว มีกรณีเรื่องของ ถูกผู้ป่วยด้วยการนี้มาข่มขืนนะครับ
อ๋อค่ะ
อืม นะฮะ
แล้ว
มาข่มขืนแล้วก็ เราก็ส่งเรื่องให้ให้ ทางหน่วยบริการเนี่ยที่อยู่ในขอนแก่นเนี่ยก็เลยเขา
ค่ะ
เขาก็สงสัยว่าเราเป็นใครมาจากไหนถึงมี มีหนังสือมาตรวจสอบการทำงานมีข้อเสนอให้เขาปรับปรุงคุณภาพการให้บริการอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ทั้งๆที่หน่วยบริการของเขาก็มีระบบ มีกล้องวงจรปิดมี
มีการตรวจสอบกัน
พยาบาลมีเจ้าที่ดูแลอยู่ตลอดเวลาอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ก็มีมีปัญหาเรื่องความเข้าความไม่เข้าใจกัน
ค่ะ
อยู่ ช่วงหนึ่งครับผม
ค่ะ
และปัญหานี้คลี่คลายยังไงคะ
ปัญหานี้คลี่คลายยังไง ก็มีหลังจากที่เราส่งเรื่องให้หน่วยบริการหน่วยบริการก็เชิญเราไปพูดคุย แล้วเขาก็ บอกว่า เขาก็มีระบบที่ป้องกันดีอยู่แล้วไม่น่า
ค่ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็น เป็นเรื่องที่ ความพอใจของ ฝ่ายอะไรนะฝ่ายคนที่ไปใช้บริการนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับกับตัวผู้ให้บริการของเขาในโรงพยาบาล
อืม
ไม่ไม่
แล้วก็
ค่ะเชิญค่ะ
เราก็บอกว่า ก็ยืนยันว่า เจ้าที่ที่คุณว่ามีการควบคุมเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้อยู่ดูแลผู้ผู้ป่วยตลอดแต่ว่าเขาถูก
ค่ะ
ผู้ชายที่ไปบำบัดยาเสพติดด้วยกันมาข่มขืนจริงๆ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการต่อสู้ทางคดีอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อเรื่องมันมันจบนะฮะจบไปเมื่อสักปีที่แล้วนี่แหละ
ค่ะ คดีสิ้นสุดแล้วนะคะค่ะ
ก็คือ เราก็พอส่งเรื่องรวบรวมเอกสารส่งเรื่องให้คณะ กรรมการของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
คณะ อนุกรรมการควบคุม ที่อยู่ภายในจังหวัดเขาก็ได้ดำเนินการ เข้าไป เข้าไปเลยไปตรวจสอบเนาะ
ค่ะ
ไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็มี การ วินิจฉัยออกมาว่า ไม่เข้าข่ายการไปใช้บริการแล้วเกิดความเสียหายนะครับ ส่งเรื่องให้คณะ
อ๋อ
กรรมการมาตราสี่หนึ่งก็คือกรรมการ ที่พิจารณาเรื่องการเยียวยาความเสียหายเบื้องต้น
ค่ะ
ชุดที่หนึ่งกับชุดที่สองก็คือคณะกรรมการควบคุมคุณภาพการ ให้บริการบริการการให้บริการสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ นะคะแล้วแล้วความร่วมมือกับองค์กรอื่นๆที่เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะอย่างเช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์กรเอ่อที่ดูแลเรื่องของ ความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่เราได้รับความร่วมมือในการขับเคลื่อนประเด็นเรื่องหลักประกันสุขภาพมากน้อยแค่ไหนคะ
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี่ก็ได้รับความร่วมมือดีนะดีดีอยู่ครับเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็อยากได้ตัวแทนที่มาจากศูนย์ประสานงานนะครับเข้าไปเป็นกรรมการ ในท้องถิ่นในกองทุน หลักประกันสุขภาพท้องถิ่นซึ่งขอนแก่นมันมีทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่กองทุนนะครับ
ค่ะ
แต่ภาคประชาชนเรา สามารถที่จะอบรมให้ตัวแทนของเราเนี่ยเข้าไปเป็นกรรมการในท้องถิ่นได้แค่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกองทุนเองจากสองร้อยยี่สิบสี่กองทุนทั้งหมด
ติดขัดอะไรอะคะ
เราอาจจะ ไม่มีเครือข่ายในตำบลนั้นๆนะครับ
อ๋อ
ในท้องที่ตำบลนั้นหา อาจจะควานหา ตัวแกนนำในท้องที่ไม่เจอ ซึ่ง ก็ได้แจ้งทางกองทุนท้องถิ่นที่เหลือว่าถ้าหากเขามี มีภาคประชาชนที่สนใจหรือว่าเจ๋งๆอยากจะเข้ามาเติมข้อมูลมารับรู้ พวกนี้แล้วก็ไปเป็นกรรมการในท้องถิ่นตำบลของตัวเองนี่ก็เราก็พร้อมที่จะจัดอบรมให้พวกนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้
อันนี้ส่วนหนึ่ง
อ๋อได้
อีกส่วนหนึ่งก็คือ เขาก็เชิญทางศูนย์ประสานงานเราเนี่ยไปเป็นทีมประเมินติดตามการทำงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพ ในท้องถิ่นของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ร่วมมือกันเนาะทีนี้คุณชาญถ้าอย่างกรณีของประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ในระบบหลักประกันสุขภาพหรือว่าสามสิบบาทเนี่ยนะคะที่เราพูดกันติดปากแล้วก็เกิดความเสียหายทางด้านการแพทย์พอจะยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมคะว่าในส่วนของศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อนในส่วนนั้นยังไงบ้างพอมีสักตัวอย่างไหมคะที่อยากจะเล่าให้ฟังอะค่ะ
ครับ ครับก็มี กรณี ทำหมันแล้วท้องนะฮะที่ มีเรื่องยื่นเรื่องร้องเรียนมาล่าสุดนี่นะครับ
ทำ ทำบัตรแล้วท้อง
เป็นเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะ
ไปทำหมันนะฮะไป
อ๋อ
อ๋อไปทำหมัน
ทำหมัน
ทำหมัน
อ๋อค่ะ
ก็เป็นเป็นสิทธิ์บัตรทอง
อ่า
ไป ทำหมันที่ โรงพยาบาลแต่ว่าพอ ปีที่สอง ผ่านไปเนี่ยก็เกิดมีมีลูกขึ้นมานะครับ
ค่ะ ตั้งครรภ์ขึ้นมา อ่า
มีลูกขึ้นมา
ก็ก็ก็แสดงว่าอย่างนี้การทำหมันก็คือไม่ประสบความสำเร็จถูกต้องไหมคะ
ก็ การทำหมันนี่ก็คือเจตเจตนาก็คือว่าเขาไม่อยากมีลูกอีกใช่ไหมฮะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ไม่อยากมีลูกอีกเจตนาก็คือไม่อยากมีลูกอีกแต่ว่าการทำหมันมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะมีการเชื่อม
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมไอ้อะไรรังไข่ของผู้หญิงเนี่ย
ท่อรังไข่ก็ได้คนคนคนที่ไปทำหมันนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นะฮะ เป็นเป็นผู้หญิงครับเป็นกรณีทำหมันแล้วท้อง
เป็นผู้หญิงเนาะ
อย่างนี้คลี่คลี่
ค่ะ
ก็คือ
คลี่คลายยังไงคะถ้าเกิดว่าเออไปไป
ก็ยื่นเรื่องให้
ทำหมันค่ะ
คณะกรรมการพิจารณาเงินช่วยเหลือเบื้องต้น
ค่ะ
กรรมการม สี่หนึ่ง นะฮะกรรมการมาตราสี่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
เขาก็พิจารณาให้การช่วยเหลือนะครับคือเข้าข่ายการไปใช้บริการแล้วเกิดความเสียหายนะครับ
ค่ะ
ทำหมันแล้วท้องเนี่ยถือว่าเป็น
อืม
เป็นเป็นมตินะฮะ
ค่ะ
เป็น
ก็ก็ต้องเรียกว่าชดเชยความเสียหายกันไปกรณีเรื่องของการเอ่อร้องเรียนนะคะเรื่องของความเสียหายทางการแพทย์จะต้องใช้ระยะเวลาในการพิจารณามากน้อยแค่ไหนคะสำหรับแต่ละกรณี
ครับ แต่ละกรณีก็ ส่งเรื่องรับเรื่อง ศูนย์เรารับเรื่องเข้ามาเราก็จะสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ส่งเรื่องเข้าไปที่กรรมการจังหวัด
ค่ะ
นะฮะก็จะต้องพิจารณาภายในสามสิบวันนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่า
แหมอย่างอย่างกรณีทำหมันแล้วก็ท้องเนี่ยแบบ
อืม
<laughs> คิดถึงหัวอกของผู้หญิงนะดีไม่ดีนี่ครอบครัวเขาแตกแยกยังไงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ค่ะ
อือฮึแต่ว่าครับก็ก็ทุกเคสจะได้รับการช่วยเหลือนะฮะหาก
เคสนี้ ค่ะ
หากหากเป็นกรณีทำหมันแล้วท้องเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
คุณชาญอย่างกรณีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างประชาชนที่ไปใช้บริการกับสถานพยาบาลที่ให้บริการประชาชนเนี่ยค่ะมีเทคนิควิธีการที่จะลดความขัดแย้งระหว่างสองส่วนนี้ยังไงอะคะ
อืม
อืมช่วง ช่วงแรกๆที่ ที่ที่เรายังไม่ อ่ายังยังทำงานไม่ครอบคลุมมากเท่าไหร่ยังไม่เชื่อมกับหน่วยงานอะไรพวกนี้ก็ ยังยัง ยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าช่วงหลังนี่มันก็มีสำนักงานหลักประกันสุขภาพ แห่งชาติสาขาเขตนะฮะแล้วก็มี
ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี่เป็นตัวเชื่อมที่จะให้ หน่วยรับเรื่องร้องเรียนในโรงพยาบาลต่างๆนี่เข้ามา ทำความรู้จักกันกับภาคประชาชนนะครับ
ค่ะ
อืมก็ทำให้ กรณีร้องเรียนต่างๆที่มันเกิดขึ้นในหน่วยบริการเราก็สามารถ คุยกับเจ้าที่ของโรงพยาบาลนั้นๆได้ก็ดีขึ้นกว่าเดิมอยู่ครับ
แหมจังหวัดขอนแก่นก็พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างขวางเหลือเกินนะคะหลายอำเภอทีเดียว
ครับ ครับยี่สิบหกอำเภอนะครับ
นั่นน่ะสิคะแบ่งแบ่งการออกไปให้ความรู้กับแต่ละกองทุนสุขภาพตำบล
อือฮึ
ยังไงแบบไหนยังไงบ้างอะคะ
แบ่งเป็นห้าโซนครับ โซนหนึ่งก็ประมาณสี่อำเภอห้าอำเภอนะครับ
ค่ะ
ห้าโซนห้าห้าโซนห้าเขตก็จะเป็นอยู่ในละแวกอำเภอใกล้เคียงกันห้าอำเภอมาเป็นเป็นหนึ่งกลุ่มจัดเป็นห้ากลุ่ม ครับ
ค่ะ
ประเมินแล้วชาวบ้านเข้าอกเข้าใจยังไงบ้างไหมคะเท่าที่คุณชาญประเมินนะคะเกี่ยวกับระบบ
ก็
ยู ซี
เราก็ประเมินจาก จากการที่เขามา ร่วมประชุมร่วมอบรมกับเราแล้วเขากลับไปที่หมู่บ้านชุมชนเขา เขามี เรื่องสอบถามมาที่เราว่ามีสถานการณ์อันนี้เกิดขึ้นเช่น อุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว เป็นมอเตอร์ไซค์ไม่มีไม่มีพรบอย่างเงี้ยไม่ได้ต่อพรบ จะทางโรงพยาบาลเขาเรียกเก็บเงินอย่างนี้เนี่ย อันนี้บัตรทองคุ้มครองหรือไม่ก็มีมีเยอะเหมือนกันเป็นกรณีเป็น
ว่าแบบแบบนี้คุ้มครองไหมคะ
กรณีที่โทร ที่โทรเข้ามานะครับ
ค่ะถ้ามอเตอร์ไซค์ไม่มีพรบผู้ประสบภัยบุคคลที่สาม บัตรทองคุ้มครองไหมคะ
ครับ ถ้ามีพรบใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีนี้ ทุกสิทธิ์นะครับต้องต้องใช้
ค่ะ
ต้องใช้สิทธิ์จากพรบจากพรบรถถ้าไม่มีนี่ต้อง หน่วยบริการเขาจะเรียกเก็บเงินตรงกับ ผู้ประสบอุบัติเหตุเลยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
อย่างนั้นเลย
อันนี้ก็จะมีเยอะเหมือนกันที่ที่ที่โทรเข้ามานะครับ
นะคะอ่ะ
ความแตก
ปรึกษาเข้ามา
สุดท้ายละ
ต่าง
ที่ศูนย์
ต้องให้คุณคุณชาญฝากเอ่อข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะแล้วล่ะค่ะสำหรับประชาชนในพื้นที่นะคะที่จะได้ทำความเข้าใจกันเรื่องของหลักประกันสุขภาพค่ะเชิญค่ะ
ครับผมก็ฝากว่า เรื่องของ ขณะนี้เนาะเรื่องของการ เข้าถึงบริการ สุขภาพนี่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานคือคนไทยทุกคนบนผืนแผ่นแผ่นดินไทยนี่ไม่ต้องล้มละลายจากการรักษาพยาบาลนะครับคนไทยทุกคนเป็นเจ้าของระบบหลักประกันสุขภาพนะฮะที่จะขยับให้
ค่ะ
ระบบสามระบบประกันสังคมข้าราชการบัตรทองนี่มี มีความเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเป็นธรรมระบบสุขภาพสุขภาพมาตรฐานเดียวนะฮะคือถ้าใครมีปัญหาเรื่องการไปใช้บริการสุขภาพไปใช้บริการของโรงพยาบาลแล้วแล้วมีข้อสงสัย
ค่ะ
ผม ประชาสัมพันธ์ว่าเบอร์สายด่วนสิบสามสามศูนย์นะครับจะเป็น
ค่ะ
สายด่วนที่จะคอย ให้คำแนะนำปรึกษากับทุกคนได้นะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณชาญค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณชาญหรือว่าปฎิวัติ เฉลิมชาติศูนย์ประสานงานหลักประกันสุขภาพประชาชนจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่ง
ค่ะ
ดูแล้วข้อมูลใหม่นะดิฉันก็เพิ่งจะเข้าใจว่าถ้ามอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานยนต์ไม่มีพรบประกันภัยบุคคลที่สาม
อืม ค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันอะไรยังไงก็แล้วแต่ ต้องถูกเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลถ้าคุณผู้ฟังเกิดข้อสงสัยตรงไหนยังไงเพิ่มเติมนะคะสายด่วนของสปสช.ที่เราย้ำกันตลอดเวลาก็คือหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามสามศูนย์แต่ก็ติดใจอันหนึ่งอะค่ะคุณกนกวรรณที่เราคุยกัน
ค่ะ
เเวลาที่ผู้ป่วยเข้าไปใช้บริการรักษาพยาบาลเกี่ยวกับปัญหายาเสพติด
ค่ะ
แล้วก็ถูกผู้ป่วยด้วยกันที่อยู่ในสถานพยาบาลนั้นๆที่เราจะเข้าไปบำบัดยาเสพติดล่วงละเมิดทางเพศ
อืม
มันจะ แก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงซึ่งอยากจะถามต่อก็ไปประเด็นอื่นซะก่อนเนาะคงหาข้อมูลมาคุยกับคุณฟังเพิ่มเติมนะคะว่ากรณีแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยความปลอดภัยอยู่ที่ไหนยังไง
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันตามตามข้อมูลมาคุยกับคุณผู้ฟังเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าช่วงนี้เราไปพักครู่หนึ่งฟังข่าวต้นชั่วโมงจากสำนักข่าวไทยก่อนค่ะ